เออ
ขอบคุณช่อดอกไม้จากบอสตุ้ยชินวัตรรัตนศิลป์อินตาทยราชครับ
ขอบคุณช่อดอกไม้จากพี่ตุ้ยด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณลุงโต้งด้วยนะคะ
จ้า
ขอบคุณค่ะเฮ้ยเขิน
สะเอือบเปิบใจ
นี่ก็ได้
หนูจะไม่ทิ้งเลย
นี่ก็ได้
หนูจะเอาไว้หนูจะไว้ยังไง
หนูจะไม่ทิ้งเลย
เออ
อืม
จะเอาเก็บไว้ยังไง
หนูก็จะนอนกอดทั้งคืน <laughs> เป็นตัวแทนของพี่เขา
ดีไหม
โอ๊ย
วัน
ไม่เป็นปากเป็นเนาะ
ตายตายตาย
ขอบคุณค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณแม่ๆในไลฟ์สด ขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวง แล้วก็ขอบคุณแม่ๆหน้าเวทีด้วยนะคะ
ครับขอบคุณไม่หมดต้องขออภัยครับขอบคุณแม่พลอยขอบคุณแม่ปุ้มด้วยนะครับขอบคุณทุกคนเลยนะครับเมื่อนี้
ค่ะ
ครับ
ขออภัยพี่น้องแฟนเพลงเละจักหน่อยแต่ดีใจที่พี่น้องยังอยู่นะครับกับหมอลำเสียงวิหค
เออ
อยู่น้ำกันสอดแจ้งขอเสียงคนที่อยู่สอดแจ้งในเร็ว ห้ามหนีไปไหนนะวันนี้จะไปจอยหน้าเวที
คุณย่าคะ
คะว่าไงคะ
ขอพูดอีกคำหนึ่งได้ไหมคะ
ว่าไงคะ
ค่ะอีหลาก็ขอขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี สุขูสุคนพอพอ เอฟ ซี สุขูสุคน ที่คอย support อีหลามาตลอดระยะเวลาเกือบสองปีค่ะขอบคุณ
จ้า
ขอบคุณที่ฮักแพงอีหลา ขอบคุณที่เอ็นดูอีหลาด้วยค่ะ
คำพูดนี้ไม่ได้แต่งให้นะคะนางพูดเองค่ะ อันช่อดอกไม้ว่างบ่ได้บอกให้จังใด
กอด
โอ๊ย ซ้ำนี่กับซ้ำนี่ดูสูงมึงเปลี่ยนบ่เพ
ไม่หยัง
ซ้ำนี่กับซ้ำนี่
ไม่หยัง
สะออนหลายผู้บ่าวฝากช่อดอกไม้ไม่สะออนหลาย
ก็ธรรมดาครับ
ห้าทะยขึ้นมากกว่าเหตุจังใดกูถามดู
เขาวัยรุ่นเขาธรรมดา
เออ เออขัดรุ่นจังกูนี่พ่อว่าดิ
เจ้ามันลืงแล้ว
แม่ง
มันมีความเขินแล้ว มันเหมือนความสิเขินแล้วสำหรับเจ้า ว่า สำหรับเจ้าเนี่ยนี่เขาได้ดอกช่อดอกไม้เขาเขินเป็นธรรมดาเจ้าฟากฮอดดอกไม้จันทร์เจ้าก็ว่าเขินก็จะบอก
เออ บ่ไปทั่วเทียมทั่วแดนสิมาฝากดอกไม้จันทร์เขินอหย่างโอ้ยบ่ไปทั่วเนาะ
วัยรุ่นแต่ข่อยเป็นวัยรุ่นข่อยก็เป็นซี่แหละ
ไปสรุ่น แต่ว่ากูก็อยากอายน้ำอยู่ดิ
ไอ้เฮ็ดหยัง
ฉันก็อะไรนะเขาทางทีมงานรัตนศิลป์มาเป็นบอ
อืมอืม
ฉันก็รู้สึกว่าเออดีใจแต่ว่าอ่ะเพิ่นอีกช่อหนึ่งไม่ฉัน
อืม
เป็นแบบจัดคือแจกกันดอกไม้นี่แหละ
ธรรมดาเขาใส่รูปมาหมด
แต่บัดนี้ มีช่อดอกไม้มาปั๊บบอสตุ้ยรัตนศิลป์พะนะวะแม้มว่าของหลานกูคักเด้อว่าสนอง
เอ อ
อ่อนซ่อนอยู่ดอกเนาะ
อยากได้ก็บ่บอก
โอ้ยอย่ากรีดไหลฮะ
พ่อบี
ไม่เขิน
พ่อบีบอสจะให้ลูกสาวมีแฟนตอนไหนนี่ ยังไหนบอกเห็นบ่ล่ะเห็นบ่ล่ะเห็นบ่ล่ะ
อืม
โหพ่อ
เออ
พ่อไม่เข้าใจวัยรุ่นน่ะ
อืม
อยู่ให้หอดเตยล่าได้จ้า
เออ
บ้านบ้านบอสน้อยแล้วก็บ้านพี่แพรวนะคะอยู่ให้หอดเตยล่าได้จ้า
เออ
อย่าน็อกก่อนนะคะ แม่แม่หน้าเวทีก็อย่าน็อกก่อนนะคะ
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณกำลังใจขอบคุณ
ขอบคุณ ค่ะ
ตลอดระยะเวลาสองร้อยห้างานที่เราออกเดินสายนะครับกับพี่น้องกับให้การต้อนรับเป็นอย่างดีกับหมอลำเสียงวิหกและฤดูกาลหน้านะครับงานของพ่อในฮอตสองร้อยนะครับแต่ตอนนี้เรามีสะสมไว้ฤดูกาลหน้าแล้วหนึ่งร้อยเจ็ดสิบงานกับหมอลำเสียงวิหกขอบคุณเจ้าภาพทุกท่านนะครับ
ปาด
ที่ให้โอกาสหมอลำเสียงวิหกได้นะครับไปรับใส่พี่รับใส่น้อง
ร้อยเจ็ดสิบเลยตีปีนา
เออ
บ่ไปได้วะ
ไปนั่ง
พอบ่ไปร่างการโทษได้บ่ก็อยู่นี่คือเขาอะไรวะ
บอไว้ไป ตัดสินใจว่าที่ไปอลังการโชว์เราต้องไปเนาะลูกเนาะ
มีสามงานจะเอาใส่ใส่หัวรถเขา
โอ้ยอลังการโชว์ตอนนี้ยี่สิบกว่างานแล้ว
ดิ
หมอลำตั้งไม่ยี่สิบกว่างานมันถือว่า ยกโป้เลย
กะแมนยี่สิบกว่างานน่ะยกโป้แต่เวลาเก้าเดือนพอได้ไปล่ำ
เดี๋ยวพี่น้องกระจางไม่อีกบนโทษถามสุมือ
ที่
พี่น้องทั้งศรีสะเกษกระโทรมาพี่น้องทั้งหนองคายกระโทรมา
เจ้าจะไปเอาน้ำเพิ่นหลายเพิ่นจะไปจ้าง
เอาก็ไม่ได้เอาหลายเด้สองแสนต้นต้น
โอ้ยเอาเจ็ดพันแปดพันก็พอแล้ว
โอ้ย นี่สิกวาเนาะบอกไปทั่วทีบทั่วแดน
หลายๆเพิ่นไปจ้างเขา
นะครับเอาบัตรที่นี่นะครับ
ศิลปินมาเลยศิลปินข่อยมาได้เหมือน
เป็นคิวของศิลปินพระเอกนางเอกนะครับจะ อะไรลูก
ไอ้ยัง
มันจะล้มอ่ะ
มันจะล้ม
โอ้ยหนูเหยียบเงินเนาะมันก็จ่องคอสิลูก โอ้ย
อ่าหนูขอโทษขออภัยหลายๆด้วยค่ะ
มันเหมือนอะไรนะเทเลทับบี้เลยนะลูกเหมือน บี หนึ่ง บีสอง
เอ่
ยังไงก็ไม่รู้นะ
อฝากแน่พ่อใหญ่แพ้
เออ
โอ้ย
โอ้ย หัวอายหนูเลยเสียบ
อ่ะนะครับ
คุณย่าคะ
ยกฮะ
มาเลยขาด
ถือเอาลูก
พ่อหนูขอคืน
ขาดซื้อๆกันที่ขึ้นแล้วใช่ไหม
หนูฝากพ่อไปเก็บหลังเวทีหน่อย
ขาดกันขึ้นเออเอา
หนูไม่ไหว
เออนั่นเอาไอ้พ่อละเออนั่นละ
แต่
เออนั่นละ
เอ้ยเอ้ยกำขึ้นแล้ว
เออพ่อก็แกะของลูกซื้อเหล้าจากสามกลมนะเดี๋ยวจะมาชินด้วย
พ่อพ่อ ขอบคุณค่ะ
พ่ออย่าลืมแกะไว้จากสามกลมนะพ่อเดี๋ยวจะมากินด้วย ลูกกินเหล้าไม่เปลี่ยนให้ลูกนอน เออเอานะครับพี่น้องครับบัดนี้มอบหน้าที่ต่อให้กับศิลปินของเฮา ช่วงนี้ ขอเวลาสิบนาทีให้กับหมอลำอลังการโชว์ครับพระเอกนางเอกของเฮา
กังฟู
ครับน้องกังฟูเอาอีหละ สาวหมอลำอลังการโชว์ทีมงานเดียวกันกับกำนันแพ้แนะนำตัวในลูก
สวัสดีค่ะ น้องใบบุญหมอลำอลังการโชว์ค่ะ ลูกหลานชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้น้องใบบุญในวันนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมาลัยจากบ้านฮักน้องใบบุญจากยุโรปด้วยนะคะ แล้วก็อ่า
ช่อดอกไม้
ช่อดอกไม้สวยๆจากยุโรปเช่นกันนะคะ
ป๊า ดเกิดเมื่อวานมีอดช่อดอกไม้จากยุโรป
ผู้ใดให้อีหลาก็ขอให้กลับไปลอยเท่าพันเท่าเลยเด้อจ้า
จ้า
รักอีหลานิดๆแต่รักนานๆนะคะ
อ่า
อ่อนซ่อนสาวใบบุญใหญ่ขึ้นมากกันสิเป็นนางเอกอยู่หมอลำอลังการโชว์พุ่นละเด้อพี่น้องเด้อฝากหมอลำอลังการโชว์นะครับ
ได้เป็นได้ดอกกันผู้บ่เต้น
ไผละเนี่ยย่อยยุ่มอยู่ย่ำยางอยู่เนี่ย
ปวดหลัง
<laughs> มันเป็นจังไหนลูกอาการเบาสู้ฟังดู
หนักค่ะ
เออ
แต่ว่าก็ดีใจค่ะ
บ่ เออ
ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องอาอายสกุณาพรเสียงวิหกค่ะ ลูกหลานพี่น้องอำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามค่ะ
อ่า
อีลาก็ขอขอบคุณของฝากของต้อนจากของต้อนพะนะ
จ้า
ขอบ
มาดา
ได้เบิดละลูก
ขอบคุณกล่องสุ่มจากพี่ เอ่อ พี่ชื่ออะไรนะคะ
ว้าย
โอ้ยมีไอ้แต่เนาะ
แบบนี้ก็ได้ติเพ่
จักแล้ว พี่ซื้ออะไร
ขอบคุณกล่องสุ่มจากพี่โมเมด้วยนะคะ
จากบ้านแพรวธิดาบอก
แล้วก็
เออ
ขอบคุณบ้านพี่แพรวสุขุสุคนด้วยนะคะ
บ้านเจ้าของขอบคุณนู่นนี่บ้านใดนี่
ขอบคุณมาลัยจากบ้านฮักบัดน้อยอาอายนะคะ
จ้า
แล้วก็ขอบคุณมาลัยจาก
บ้านอาอายตากลม
บ้านอาอายตากลมพ่อจ๋าหน้ามนค่ะและ
เออเหมือนปะเนาะจากแม่นี
แล้วก็ จากแม่นีค่ะ แล้วก็
เออ
หลายพ่วง
แม่สนม
แม่สนม
ย้ายบ้าน
แม่เลศ
ค่ะ แล้วก็ขอบคุณมาลัยจากแม่ฮักสารคาม
สายสะพายจากแม่ฮักสารคามจ้า
แล้วก็
มาคือนางงามเถอะ
ยังไม่หมดนะคะ
ใครอีกล่ะ
เออถึกแล้ว
เออถึงแล้วโอ้โอเคเด้อ
หมดแล้วแล้วก็ขอบคุณย่าพลอย
จ้า
ขอบคุณแม่บุภาขอบ ขอบคุณ
เออเหมือนสอบกับบ่แล้วดอกกูว่า
อืม เดี๋ยว
ขอบคุณแม่วี
ขอบคุณแม่วิค่ะ ขอบคุณมาลัยทุกพวงเลยนะคะ
อืม
มาลัยพวงใดที่อีหลาบ่ได้เอ่ยซื้ออีหลาก็ขอขอบคุณนะคะ
จ้า
ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ ขอบคุณย่าต๊อบสายไหมด้วยค่ะ
ขอบคุณแม่ต๊อกสายไหมด้วยครับขอบคุณแม่แม่ เออ
อะคะ
มาลัยเต็มคอก็ว่ามาลัยเต็มคออยู่
ค่ะ
แต่มีอันนึง
อันไหน
มีคนที่เขาฝากมา
ใครคะ
ผู้บ่าวขอนแก่น
อุ้ย
ผู้บ่าวขอนแก่นวันนี้ไปอัดเสียงอยู่ยโสธรมาไม่ได้
ได้หยังล่ะมาให้
เขาก็เลยฝากช่อดอกไม้แม่ผู้สาวซ้ำน้อย